ท่านผู้ชมครับ
โอ้ครูครับจำเนี่ยใจเย็น
ป่ายีป่ายีน้ำป่ายีบ่ทัน
ทำอะไรครับ
สาปลาครับ
ไอ้ดีมครับสาปลากันนะครับบิ๊กคอนครับจะไปสาหมองไสนะครับ
ยังได้แค่นี้
นี่ครับปลาข้อยี่ครับปลาข้อยี่ครับ
สั่งคอนเทนต์ตลอดได้แค่บอล นักสร้างคอนเทนต์ดีๆวะ
บ่ได้สั่งบ่ได้สั่ง
สร้างคอนเทนต์ตลอด
เอาไว้ยัง
บ่ได้สั่งครับ
ตายครับเนี่ย บ่ได้ไป
บ่มีเสียเปลี่ยน
อัน
เนี่ย
ไปมันกินให้มันชั่วเลยก็ได้
ใช้ตัวนี้นะครับ
ฮะ
ตองลังตัวนี้ครับ
แม่นเหี่ยเบิดแล้ว เอายัง
นะครับ
โอ้กับปลาไหลหน่อยมันดึงง่ายปานนี้มันแม่สู้
โอ้ยบ่หน่อย
โอ้บ่น้อยครับบ่น้อย
ปลาไหลน้อย
ว้า
ทานบุตรครับ
พี่สั่นนะ
เอาครับเอาเอา
น่ารักจังวะ ดึงเนี่ยปลาไหลหน่อยมันจะดึงมันมากเป็นจังซี่เนี่ยสายจังเนี่ย
มา หมุนหมุน
รถมันเก่งเอาเดี๋ยว หนึ่งแต้ม
นี่ได้แล้ว
เย่
อ๋อแล้วก็จะไปดูเบ็ดเรานะครับเราใส่เบ็ดปลาไหลไว้เอาละครับตัดตอนไปดูตอนยามนะครับ
stop stop ไป stop
stop stop หน้ากันนะครับอยู่นี่อยู่ไม่ไกลนะครับที่ ที่ ที่เบ็ดเรา ยามเซเฮ้ย ใช่ครับที่เบ็ดเรานั่นเลยครับ นี่ครับเราทีมงานเราก็เยอะครับมีครูเบสแล้วก็ อะไรเนี่ย ปอนแล้วก็ทีมครับ ก็สุดลอยอีกคนหนึ่งครับก็พูดอยู่เนี่ยครับ นี่ก็ข้างหน้าครับเป็นแอ่งปลาไหล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ แอ่งปลาไหล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับไหล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ เอาโจโจ้ครับ นี่ครับตากล้องมาดูครับตากล้องมาดู เปิดมาก็เจออะไรอีกแล้วนะครับ มาครับหลุดสั้นครับหลุดสั้นครับโอ้โห
เฮ้ยบ่แม่นบ่
ยังบ่ยังบ่
ปวดก็คือบัน เราเอาไอ้ฮะ
ปลาหมุนอยู่ตีน เบ็ดปักมือซะ
ปลาสูบ่
หลุดแล้วครับมาแล้วครับ เอา
หนู
แม่งเอ้ย
คูดคูดคูดมาเอาคูด
ขับมือขับไปซื้อแล้ว
เดี๋ยวเราออกเดี๋ยวพูด
คุณทำอะไรครับ
สาปลาครับ
นี่ครับ ไอ้ดีมครับสระปลากันนะครับบิตคอนครับบิตคอน
อะไร
ดีม
เฮ้ยมาถ่ายแล้วรถไทยไทย
ใครให้เนี่ย
เรียบร้อย
ไทยทำไทยทำ
เออเดี๋ยวเอาเอาเอาจับดิจับดิ
โอ้ปลาไหลหน่อยเอาจับเอาจับเอา
เฮ้ย
เห็นมันหลุดลูกนี่ซะ
เอากูปะที่สาวอยู่
มันสักแล้วครับ
สุราเอา
มันสักแล้วครับมันถือกันมันจุก
เห็ดบ่
โอ้โหกี่เดือดกี่เดือดพี่น้องครับพี่น้องครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย กี่เดือดครับ อ่าครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
เบ็ดคู่อยู่ไหนตอน
มาแม่เราขี่ตัวแม่
บางอยู่นะครับบางยัน
เนาะโอ้ยยังน่ะ
ครับพี่น้องครับ
ไป
ไปเว้ย
ปลาเค็ง
ขุดกว้างเลยขุดกว้าง
บาหมอเออคิงกันนะ
โอเค มันต้องมีบักนอนเกียกขี้ตมแล้วมื้อนี้ พูดเอาพูดเอาไปละ ปลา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  ปลานินปลานิน ไปขี้เดือดแล้วนะ
ท่านผู้ชมครับ
โอ้กูครับจำเนียใจเย็น
ป่ายีป่ายีน้ำป่ายีบ่ทัน
โอ้ยกันจะใช้เลยไหม
ไม่เจียวเลยครับ
ครับครับ
ตายครับ
พอดีป่ะครับเนี่ยไปใช้ดูครับ
ใหญ่หน่อยโพด
นี่ครับ
เกินไป
นี่ครับ ครับจำนี่ป่ะครับ
นั่นก็ใหญ่โพด
เอาจำนี่เดี๋ยวครับพอดีอ่ะ โอ
ไม่มันขึ้นมาเช่น
้
ได้อยู่หรอกมั้ง
บอลเลยผมจะบอล
เปลี่ยนเบิด
ตอนนี้นั่นน่ะ
มันมือหนีด้วยครับครับ
หนาวหรือเปล่า โอ้มึงไทยปุ่น
บุคอครับบุคอ โอ้ปากคอปลาอะไรเงี้ยหมดละ
จักสู่เห็ดหยังไปยามเห็ด
ไม่เล่นเลย
เด็กเด็กน่าเล่นกันเด็กน่าเล่นกัน
กูครับอย่าไปสาหมองไซนะครับ
คนนี้
นี่ครับปลาข้อยี่ครับปลาข้อยี่ครับ
เนี่ยนี่ในของมักอัดเท่านั้น
เบีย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 ครับ มามามา
ไอ้ยโอ้ยบาลาวบาลาวเนี่ยมันเป็นคนเสียเหลืองแล้วแหละ
เฮ้ย
ไปกี่เดือดครับ ขี่กระตมที่ขี่กระตมที่ดังกู
เอามันขึ้นมามักดับไป
ขี่กระตมที่
เอามันขึ้นมามักดับไป
ขี่กระตมที่ดังกูขี่กระตมที่ขี่กระตมที่ดังกู
เอามันขึ้นมามักดับไป
ชีกระตม
มันขึ้นมักดับ
ชีกระตมเนี่ย
ก็ว่าขี่ตมที่ดังกูอีเหลียน่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนน้องเขารอบกัน เขาต้องดูดน้ำอยู่อันข้างๆสากมีดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบัวเว้ย วิวกูสีดำ
ในหน่วยนึง
เอื้อ อันนี้ใบผักอีฮุมครับ ผักกุ้ม เออเออผักกุมครับ ปลูกครับปลูก เอ้ยแมนครับ อ่าไปถ่ายคนบ่อทองเนี่ยครับ
กุมารทองเหรียญ
โอ้บักนี่บอกกล้องเลยวะ
กุมารทองเหรียญน้ำกุมารทอง
บักนี่เหี่ยววะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
บักบอลเหี่ยวบ่ได้เหี่ยว ได้ได้ บ่ได้เหี่ยว
มาแล้ว
มาเห็นมาเห็นคนรอเฮาเลยปะ
มันเห็นมูกันเลยสองตัว ดับปืนอยู่
กุมารทองเหรียญน้ำ
ครับเป็นครับแต่ร้านที่ผมไปเบิ่งอะไรแล้วนะครับ ตัวคิวม้ามันเลยนะครับ
ถ่ายถึงสอง
ได้ประมาณ
เดี๋ยวผมมีคนเห็นนะ นี่ครับเราอยู่กับ สวน สวนลุงเบียดนะครับ เออครูเออ
เสียลงคุ้มเห็น
อันนี้ปลาอะไรครับบ่อนี่ก็หลายมากครับปลานี่ปลาชะดเอ้ยปลาชะโดปลาชะโดปลา ปลาบึกครับ รอลุ้นผลงานนะครับ พี่เจครับ
ว่าฉันไอปิ่นลงมาไม่เคยเห็นหรอกว่าไม่เคยเห็นหรอก
ผมมีคนเห็น ครับเราก็อยู่กับ ผมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นน้ำที่
น้ำซี
น้ำซีครับ
เดี๋ยวลงเลย
น้ำซีช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ม่วนมากเลยครับ ครับผมผมจะเล่นน้ำให้ดูครับ
พี่พี่พี่
ม่วนมากครับ
ลงมาเดี๋ยวจับ
ลงมาลงมา มาดูมาชมวิวที่น้ำชีกันนะครับนี่ครับมาเราจะมาดูริมซ้ายริมหาดกันนะครับ
แน่นเด้อ
ริมหาดกันนะครับ
ไปไปตามตามไป
มาดูมาดูที่ผมให้นี่ครับ
เฮ้ยนี่
จับมันอยู่
อ้า
ไปไปนะ คุยเยี่ยวลงมา เราจะมาลองน้ำให้ดูครับ
คุณคุณมาทำอะไรนะครับคุณมาทำอะไร
เรามาลองน้ำครับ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  เรามาลองน้ำครับนี่ก็เป็นหาดครับแม่น้ำซีครับ
แม่น้ำซี่ครับแม่น้ำซี่
น้ำก็ไม่เยอะมากเลย พอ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 สนุกครับ
เออก็สนุกครับ สนุกมากครับ
แล้วสบู่ทั้งหมดมาอาบนี่เห็นแล้ว
เดี๋ยวครับที่ตีแล้วก็
เพราะว่าอาบอาบนี่กับอาบในห้องน้ำกับน้ำเดียวกัน
แม่นเปลี่ยนมาไป
เดี๋ยวมาที่มึงอ่ะ
ไป
เดี๋ยวมาจี
พัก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 กล้อง
กูว่าไปเอาแล้ว
ไปลูก
ตอนนี้เลยเนี่ย
ตอนนี้เรามาอาบน้ำกันนะครับ เก็บหัวอยู่หน่อย
น้ำซะอีก
โอ้ยบังไฟเต็มหัวอยู่
พอแล้วนี่นะ ดูคือใส่เปียงแค่นี้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ใส่เปียงเลยวะ
เก่งครับมีทางซ้ายได้เหมือนแรง
นอนนอนพอพอพอ
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
มันเรียอะไรเรียปะไง เบิ่งดูเบีย
อย่างนี้
จะเอาอะไรกูมู เมื่อบางครั้งมันอาบน้ำ <laughs> ชิมหน่อยเนี่ยมันแบบ
ต่อไปเราก็จะไปทำอาหารนะครับ นี่ครับปลาที่เราได้มาครับ เยอะพอสมควรครับประมาณ
ข้าวเคียง
เออ ก็ เยอะครับ
มีแห้งหลายแต่ปันเราเปิดแก๊สใช่ไหม
ธรรมดาครับท่านรอ
นี่ครับดารา
วันนี้มันดีไปแล้วครับ
ดาราเกาหลีดังไฟนะครับ
ใช่ครับเราก็มาทำเมนูอาหารครับ ไปไม่ไม่ไปชมพ่อครัวกันนะครับพ่อครัวสุดหล่อครับ
นะครับโชว์หน้ารอเหล่านะครับ เนี่ยครับคนนี้บ้างดีครับ โชว์หน้าหน่อยครับโชว์หน้ารอเหล่านะครับ
รอพูด
แต่แบบดูผ้าครัวของแล้วนะครับ
ปลาคอปลาคอ
พวกครับโชว์หน้าหน่อยครับ ครับ ดูปลาครับดูปลาครับ โอ้โห
ปลาก็เยอะ
คือกันบัด
ไปดังไป
โอ้เขาหาเห็ดแนวกินคุณมาทำมะม่วงกินอ่ะ
เฮ็ดแนวกินดิ
เขาหาเอ็ดแนวกิน โอ้
ก็หาเฮ็ดแนวกิน
ตา
โอ้แตก ปอกมะม่วงฟ้าลัน
ฟาลัน ฟาลัน มองฟาลัน
เสียงดนตรี
เคยเห็นบักม่วงฟาลันไหมครับ
มาคนเดียว
เคยเห็นบักม่วงฟาลันไหมครับครู
สิดังเงี้ยแล้วจิลวกม่วง
เนาะไม่รู้เรื่อง
จ้า
นั่นแหละเอาพอกัน เออบักดีก็บอกได้นะ
อ้าวมีคนถ่ายผมเหรอ นี่ครับมะม่วงฟ้าลัน
มะม่วงฟาลัน
มาเปียบักม่วงฟาลัน
อืมนี่ฟ้าลัน
เปียบักม่วงฟาลัน
ฟาลัน
อร่อยนะครับ
มันอยู่ทางเดียวละบักม่วงฟาลันมึงอ่ะ
เดี๋ยวนะต้นเนี้ย
นี่นี่นี่ไปตามบ้างนี่ไหมไปตามบ้างนี่ไหม
นี่ครับเราจะมาเอาบักม่วงฟาลันนะครับอันนี้ก็บักม่วงฟาลันเหมือนกัน
แล้วมึงเอาหน่วยแกง
อันนี้ก็ตามมาเอาบักม่วงฟาลัน นี่ม่วงอย่างมาปล่อย
เขียวสวย
เดี๋ยวเลย
นี่นะสุกแล้วเอ้ยแก่แล้วมันบวมบวม
บักม่วง
ดึงเลย
ฟาลัน ทำมาเอาอีกหกล้านหน่วย นี่เป็นหน่อยๆไหมผมมองไปเอาไปกิน จะเบะจะเบะ
เราไปนั่งกินเกี่ยวมะม่วงฟาลัน
ฟาลัน
ทำอะไรครับคุณทำอะไร
ต้องบอก ไอ้ยังกูตีกูตี
เป็นยัง เป็นยัง มันนอนหกทุ่มมันเบิด โอ้ต่างมัน มีไฟหมอมีหยังอยู่ หาเยาคำก่อน
โอ้คุณน่ะอัน
โอ้จับปี
หลังจากเราไปดำปลาไหลมาครับ นี่ครับแล้วก็มาทำ เนี่ยก็ ต้มปลาไหลครับ เราทำเองนะครับปลาไหลเราก็หามาเองครับอะไรใช้แต่ผมนะครับ ปลาไหลผมก็หาอย่างนี้ผมมาใช้อยู่นะ ไปไป มาตีตอนมาเลยวะ
วางลงสิครับ
เราซ่อนตักตัว
ส่วนนี้ที่เป็นตัว ตัวละจาน
นี่ยังอ่ะ เทเบตรงนี้
ตัวละจานเด้อ
จานละตัว
มึงอย่า มึงอย่า มึงอย่า
ไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็น
อืมมันมีคนเห็นแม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 น
ต้มงูมัน ตายหรอก พอแล้วพอแล้ว น้ำฟังนี่กับฟังนี่ สูบน้ำครับ
ยังครับ
เออเดี๋ยวไออาหารนะครับ มี
นั่นแหละ
ต้มยำปลาไหลครับ
อืมเอาไทยน้ำเอ็นงัว
กับต้มเอ็นงัวครับ ปิ้งปลาไหลครับ อันนี้เข้าครับ
ข้าวข้าว
ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ